วันที่ห้า วันที่ห้า เราเปิดร้านได้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อ ของอะไรเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมต้องซื้อการ์ดธรรมดา อ่า น่าจะเป็นแพ็คใหญ่ แล้วก็ แพ็คเลเวลสี่ด้วยครับ ซื้อมาเลยสองอย่าง เป้าหมายคือ เราต้องมีโต๊ะขายการ์ดนะครับ ถ้าไม่มีโต๊ะขายการ์ดเราจะขายการ์ดยังไง ใช่ไหม ผมอุตส่าห์บอกกับลูกค้าอย่างดีว่า วันนี้ มี โต๊ะขายการ์ดนะครับ ที่เราเปิดมาทั้งสี่ซองเมื่อวานนี้นะครับ สองเขียว เดี๋ยวเราอาจจะอาจจะแบบเปิดซองสีเขียวด้วยนะครับ โอเค หมดยัง หมดแล้วครับ นะ ลูกค้าครับผม ลูกค้าซื้อเยอะจังเลยครับ อ๋อ เก็บไว้เปิดเองนะฮะ พอดีครับ ลูกค้า สุดยอดเลยครับ ทำไมคุณลูกค้ารวยจังเลยครับ โอ้โห ตัดบัตร หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ตัดบัตรนะ จะเป็นเงินสดแทนนะครับ เก้าสิบสองดอลนะฮะ โอเค จุดเก้าสิบสองดอล ตอนนี้ เรายังขาดอีกประมาณ สี่สิบดอลนะฮะ สี่สิบดอลกว่า มาเลยครับ มาเลย มาได้เลยครับ วันนี้ผมจะซื้อโต๊ะ มาตั้งขายการ์ดนะครับ เชิญครับคุณลูกค้า หนึ่ง สอง สามดอล ขอบคุณมากครับ เอ๊ะ ทำไมลูกค้าน้อยๆ ผมว่าไอ้ซองเปล่าน่าจะหมดลูกค้าน่าจะไม่เข้ามั้งครับ ซื้อมาก่อนเลย ค่าส่งห้าบาท ซื้อซองใหญ่ มัน มันขายได้สองช่อง เนี่ยฮะ คุ้มนะครับ คุ้มอยู่ฮะ ในราคานี้ เราต้อง ตั้งเท่าไหร่อ่ะ มันจะมีกดคลิกนะฮะ กดคลิกเข้าไปเลยครับ ผมขายสองดอล เพื่อที่ได้กำไรนะครับ อันนี้ก็พอดีแล้ว พวกการนี่ก็พอดีนะครับ ส่วนสเปรย์ สเปรย์ตอนนี้ขึ้นนะครับ ราคามันขึ้น ผมขายสิบเอ็ด ผมขายสิบเอ็ดดอลนะครับ อันนี้ก็อยู่ ประมาณนี้ ยี่สิบสามดอลนะครับ ขอบคุณครับผม ลูกค้าซื้อเยอะมาก ขอบคุณครับ เฮ้ย เราซื้อโต๊ะได้มาแล้วนะครับ เราต้องซื้อโต๊ะการ์ด ขายการ์ดมาฮะ มาแล้ว โต๊ะขายการ์ดของเรา เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะรีโนเวทก่อนนะ ว่าเราจะวางไว้ตรงไหน แต่ผมจะวางไว้ใกล้ดีกว่า อ่า วางไว้ใกล้ๆ ใกล้ๆกับหน้าเคาน์เตอร์เรานี่แหละ นี่เลย ส่วนลูกค้าเดินเข้ามานะครับ ลูกค้าเขาก็จะเข้าไปดู การ์ดของเรานะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็น อ่า โต๊ะตีการ์ดนะครับ มาเลยครับคุณลูกค้า เสียงดังไปหรือเปล่า ขอบคุณครับ เราอยากจะขายการ์ด เราก็กดไปที่ ข้างล่างที่มัน ใกล้ๆกับโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะโชว์ นี่นะฮะ แปดสิบเอ็ด ดอลของเราครับ ที่เมื่อวานเราเปิดนะฮะ นี่เลย ว้าว มันเป็นการ์ดที่แพงนะฮะ อันนี้เราหยิบมานะครับ หยิบขึ้นมานะฮะ เขียนคำว่าหยิบนะครับ การ์ดสีทองเราก็ขายนะฮะ อันนี้ก็ห้าดอล โอเค เราขายการ์ดก่อนนะครับ มันบอกว่าให้เราตั้งขายประมาณสิบใบครับ ถึงจะผ่าน quest นะวันนี้ เดี๋ยวผมขอตั้งไอ้การ์ดแพงๆก่อน นี่เลยครับ แล้วก็บวกเข้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอะไรก็หยิบหยิบ โอ้โห ตัวเหม็นมาแต่ไกลเลย หยิบขึ้นมา แล้วก็เปิด ฉีดไปเลย ดิฉีดเลย ฉีดเลย สะอาดไหมครับคุณลูกค้า แล้วก็เอาไปตั้งขายเหมือนเดิมครับ ลูกค้าอาจจะไม่ว่าเรานะฮะ แต่คนอื่นเขาจะว่าและคอมเพลนเราแทนนะครับ มันจะมีเครื่องปรับอากาศไหม เขาเรียกว่าเครื่องดับกลิ่นกายที่ลูกค้าเข้ามา ซื้อตรงไหนวะ ช็อป นี่เลยนะฮะ ตรง ตรงนี้เลยนะครับผม ที่ชื่อว่า Auto Shape เอ็ม ร้อย นะนี่ ใช่ไหม อ่า อ่านผิดขออภัยนะ มันเป็นตู้ อ่า พ่นนะครับ เหมือนตู้พ่นนะครับ อ้าว ออกมาแล้วครับ สิบแปดดอลจุด โอเค ขอบคุณมากครับผม คุณลูกค้า ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วครับผม ว่าไงเสียครับผม โอ้โห เสีย เสียสุดยอดเลยครับ ที่ซื้อการ์ดของเราด้วย แล้วก็ซองการ์ดของเราด้วยนะครับ อันนี้เสียมากๆครับเสีย โอ้โห ซื้อกี่การ์ดเนี่ย โอ้โห โอ้โห ประมาณสี่การ์ดนะครับ ที่อยู่บนโต๊ะนั้น ขอบคุณครับเสีย โอ้โห ซื้อการ์ดเราก็ไปตีการ์ดต่อด้วย โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับเสีย แต่เราต้องเอามาตั้งการ์ดด้วยนะฮะ หยิบมาเลยครับ สามใบ ที่มันมี request บอกนะครับ โอเค สิบแล้วนะฮะ request ของเรา ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา เมื่อกี้ป่าแกซื้อไปประมาณสี่ใบ เป็นไงล่ะชนะด้วย โอ้โห สุดยอดนะครับเสีย อันนี้ อันนี้กล่องอะไรอ่ะ อ๋อ กล่องซอง ซองธรรมดานั่นเองนะ โอเค หมดละ เคลียร์ขยะไปวันนี้ครับ นี่ เสี่ยคนนี้นะครับ ได้ซื้อ การ์ดของโต๊ะเราไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม อาจจะไม่เยอะนะฮะ แต่เราต้องเอาการ์ดมาขาย ด้วยนะครับ ต้องมีคนซื้อการ์ดเราเยอะมากเลย ลงไปโต๊ะนู้นได้นะครับ เราจะปรับราคาเอา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกภาษีเพิ่มนะฮะ ไม่เยอะเกินไปนะครับ ตอนนี้เราก็ จะซื้ออะไรเข้ามาในร้านอีก อืม ผมคิดว่า เลเวลถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นเลเวล อ่า เลเวลแปดนะฮะ ร้านเราก็จะเลเวลแปดแล้ว แต่เราต้องเอา ของมาขายด้วยนะครับ นี่เราเปิดการ์ดมา เปิดการ์ดดีกว่าไหมครับทุกคน เปิดการ์ดดีกว่าทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวผมซื้อมาแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อ ซองการ์ด อันนี้ด้วยนะครับ เสียตังค์ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ โอเค ลูกค้ารอ หนึ่ง ขอบคุณครับ มันจะมีลูกเต๋าที่ คล้ายๆกับลูกเต๋าหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ นี่เลย ระวังไอ้ซองนี้ฮะ แล้วก็เก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ เพิ่งเคลียร์ขยะก่อนนะฮะ ร้านใกล้ปิดแล้วครับคุณลูกค้า มาเลยฮะ มาแล้วครับผม เสี่ยคนต่อไปนะครับ ใบ ใบแรกที่ เราตั้งเอาไว้นะฮะ ตรงนี้เลย ตรงหน้าเราเลยครับ คนนี้ใจป่ามากๆครับผม ตบมือให้เขาด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ใช้บริการครับป๋า ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม ว้าว สุดยอดเลยฮะ การ์ดแพงๆของเรา ในวันนี้เราขายได้นะฮะ อันนี้ซองเปล่า ไม่ใช่ซองเปล่า คือซอง ซองแพ็คคู่ครับ ซองแพ็คใหญ่ นี่นี่นี่เลยนะ ซองที่มันเป็นแพ็คขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ ว่ามันเป็นซองอะไร เดี๋ยวเราจะสั่งอันนี้เพิ่มมาด้วยนะครับ ซองเปล่านะฮะ สักหนึ่ง แล้วก็เราเปิดลูกเต๋าขายนะฮะ อู้ เสียในการซื้อลายเส้นห้าสิบบาท ห้าสิบดอลลาร์นะฮะ แล้วเราก็มาซื้อเป็นเงินราคาร้อยเก้าสิบจุดแปดแปดดอลลาร์นะฮะ มันเป็นเหมือนลูกเต๋าเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งขายไว้ตรงนี้ฮะ ตรงกลางนี่เลยนะครับ แต่เรายังก่อนนะคุณลูกค้า คุณลูกค้ายังไม่กลับบ้านอีกนะครับ คุณลูกค้าอยู่ดึกจังเลยครับ ขอแอบเปิดการ์ดสักหนึ่งนะฮะ ลูกค้าเป่าให้ผมหน่อยสิครับ อยากได้การ์ดแบบเมื่อกี้อีก ขอสักร้อยดอลหนึ่งใบครับผม วันนี้ มาเลยครับ โอ้โห ไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับ มาเลยครับ ก็ยังไม่เกินอยู่ดีนะครับ ขอสักร้อยดอลนะ ใบใบแรกของร้านนะ มีใบแปดสิบขึ้นไปแล้วนะฮะ ที่เราขาย ไม่แย่นะ ไม่แย่ ขอไปโค้ดนะครับ โค้ดใบสีเหลือง อันนี้ก็แย่นิดนึง ไม่มีอะไรเลยนะ เกลือทั้งนั้นเลยนะครับ เกลืออีกแล้วครับ ไม่ไหว ไม่ไหว มาแล้วครับผม ซองการ์ดสีทอง ไม่ใช่ซองการ์ดสีทอง คือใบสีทองเว้ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะฮะ พี จี อาร์ มาแล้วครับผม ขอแบบบึ้มบึ้มครับ บึ้มบึ้ม ตู้ดิ่ง ตู้ดิ่งครับ ไม่มีตู้ดิ่งเลย ขอตู้ดิ่งหน่อยครับ ตู้ดิ่ง วันนี้ ผมอาจจะ ขายการ์ดได้แบบไม่เท่าไหร่มาก แต่มันสุดยอดมากเลยนะ กว่าจะได้แบบพวกการ์ดใบสีเหลืองมานี่มัน ก็ยากพอสมควรนะครับ แล้วเรามาตั้งขายเลย เพราะเราต้องหาเงินนะครับ ใส่ไปเลย นี่ครับใส่ไปเลยฮะ แล้วก็ ตั้งราคานะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดร้านก่อนเลย เริ่มต้นวันใหม่วันที่หก